สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมีนหรือลัคนามีนนะคะชาวราศีมีนคือผู้ที่เกิด 14 มีนาคมถึง 12 เมษายนอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์ค่ะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ 1 กันยายนถึง 15 กันยายน 2564 นะคะขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดพื้นดวงนะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวมีนทั้งอดีตปัจจุบัน และก็อนาคตอันจะเกิดขึ้นนะคะ พลังงานไพ่ของชาวราศีมีนค่ะคุณได้ไพ่ Justice การตัดสินใจนะคะการตัดสินใจความถูกต้องนะคะราชาถ้วย การเลือก การอยู่ในช่วงของการตัดสินใจการเลือกระหว่างคนสองคนอยู่หรือเปล่า อัศวินถ้วยราชาถ้วย5ถ้วย ในสิ่งเก่าๆที่มันมีแต่ปัญหาไหมคะมันต้องจบไหม The World 5ถ้วย The World 10 ดาบขึ้นมาเนี่ยมันต้องจบแล้วละ อัศวินดาบ4ถ้วย Judgment 7เหรียญ โอเคนะไพ่เด่นค่ะไพ่เด่นชัดเลย โอเคค่ะอาจารย์แปลอย่างนี้นะชาวมีนนะคะอาจารย์มองว่า อะไรก็ตามที่มันเป็นสิ่งเก่าๆที่มันไม่เห็นอนาคต นะคะเห็นไหมคะมันมืด5ถ้วยกับ4ถ้วยใบนี้นะคะถ้วยคือความผิดหวังมาตลอด นะคะความไม่ได้ดั่งใจ4ถ้วย ฝนมันตกมันมืดท้องฟ้ามันมืดมนออกจากบ้านไม่ได้หรืออยู่ในสถานที่ที่แบบ ไม่เป็นอิสระนั่นเองความรักที่ไม่ถูกเปิดตัวความรักที่ไม่ได้ดั่งใจในที่สุดมันอยู่ในช่วงที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วล่ะความเด็ดขาดนะคะ justice การใช้สติ การใช้ ความไต่ตรองความรอบคอบในการตัดสินใจ คุณไม่ใช้อารมณ์แน่นอนนะ แต่เป็นการอาจารย์จะแปลอัศวินดาบกับ justice คือการตัดสินใจที่เด็ดขาดนะคะ The World แปลว่าการจบนะเพราะเป็นไพ่เมเจอร์ใบสุดท้าย ยิ่งมี4ดาบในเกณฑ์อนาคตนี่แน่นอนคุณจบแน่นอนกับความสัมพันธ์กับคนคนนี้นะคะกับผู้ชายคนนี้หรือถ้าคุณผู้ชายแบบคุณจบกับผู้หญิงคนนี้แล้ว คุณไว้เนื้อเชื่อใจคุณ จงรักภักดีคุณ ดีกับเขามาตลอดเนี่ยแต่เขาไม่ให้อนาคตเลย คุณต้องการอนาคตคุณต้องการความชัดเจนแต่เขาไม่มีความชัดเจนให้ในที่สุดคุณตัดสินใจจบซึ่งอาจารย์มองเลยว่ามันเป็นการตัดสินใจที่เหมือนกับมันถูกต้องจริงๆเพราะคุณกำลังเจอใครใหม่ๆเข้ามานี่ไง ผู้ชายหน้าตาดีหล่อเหลาผู้ชายที่จิตใจดีหรือผู้หญิงที่โอเคพร้อมที่จะเป็นแม่บ้านแม่เรือนพร้อมที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณร่ำรวยไปด้วยกัน7เหรียญเห็นอนาคตร่วมกันเห็นไหมคะเป็นคู่แท้ที่จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่งมาให้คุณคู่ชะตาฟ้าส่งมาให้คุณไพ่ Judgment เห็นพลังงานแสงอาทิตย์ที่สาดแสงลงมาส่องตัวคุณคุณเห็นโอกาสคุณเห็นช่องทางแล้วยิ่งถ้าพูดเรื่องของการทำมาหากินมันแปลว่าคุณกำลังมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภงานการที่จะเกิดขึ้นก็ได้นะใครว่างงานได้งานถ้าความรักก็แปลว่าสิ่งใหม่ๆกำลังเข้ามาเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่ามีค่ามากๆสำหรับชาวราศีมีนนั่นเองขอขยายความต่อด้วยไพ่ชุดดอกกุหลาบนี้นะคะ ดวงของชาวราศีมีน อนาคตแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นค่ะ คุณได้ไพ่สวยค่ะอัศวินไม้นะคะ ได้ไพ่ Page of Swords ได้ไพ่ราชาเหรียญ ได้ไพ่10ถ้วยเห็นไหมล่ะคะในที่สุดแล้ว นะคะ7ถ้วยเห็นไหมเขาพาคุณออกงานสังคมออกหน้าออกตา10ถ้วยเป็นคู่ เขาเรียกว่าคู่แท้ก็ได้นะราชาเหรียญมั่นคงไปด้วยกันการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆความที่แบบมันน่าตื่นเต้นด้วยสิ่งที่เข้ามามันทำให้คุณแบบกระฉับกระเฉงมีชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยนะ มันเป็นการเริ่มต้นที่ดีอะนะไพ่เด็กถือถ้วยจากที่คุณคิดว่าคุณไม่คิดว่าคุณจะได้เจอในสิ่งที่มันใช่คือมันใช่มากๆนะคะเขาห่อกุหลาบดอกโตๆมาให้คุณละนะคะสิ่งที่คุณทุกข์ทรมานที่คุณไม่กล้าปลดปล่อยคุณได้ปลดปล่อยตัวคุณเองละ คุณได้เจอสิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอัศวินเหรียญนะคะ6เหรียญเป็นสิ่งที่เขาจะแบบดูแล support เอาอกเอาใจคุณรักคุณชั่วนิดนิรันดร์เลย ไพ่ออกมาดีมากเลยนะสมหวังแน่นอนแบบนี้อ่ะโอเคเรามาดูไพ่คำแนะนำจากไพ่ชุดแสงสุขออราเคิล จงมั่นใจว่าสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจน่ะใช้กุญแจน่ะปลดล็อกได้แล้วเห็นไหมมันติดอยู่แต่คุณมีกุญแจในมือคุณปลดล็อกตัวคุณเองได้แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดีที่ใช่เห็นไหมคะภาพคุณรับปริญญาบัตรคือประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองเลือกนั่นเอง นะคะถูกต้องคุณตัดสินใจถูกต้องไพ่บอกงั้นเลยนะคะ คนเรามีหนทางของตัวเองอยู่เสมอค่ะ ชีวิตนี้ต้องเดินไปข้างหน้านะคะ ไพ่ฟังใจบอกว่ายังไงอีกคะไพ่ฟังใจ ไพ่ฟังใจบอกนี่ไง แดนเนรมิตว้าวสวยอ่ะ รักหมดรักเธอทั้งหมดของหัวใจQueen of Cup ไพ่ทนุถนอมกอดนะคะในอ้อมกอด แดนเนรมิตมีความสุขซะเหลือเกินน่ะเกินบรรยายเลยนะไพ่เนี่ยโอเคมากๆเลยนะคุณก็คงจะเจอแบบที่ไพ่ขึ้นนี่แหละ มีความสุขเหลือเกินนะคะ อาจารย์ยินดีด้วยเลยแบบนี้นะคะคนเราเมื่อความรักประสบความสำเร็จชีวิตด้านอื่นมันก็จะ success ไปด้วยมันเหมือนเป็นพลังงานที่หนุนดวงนะคะ Playfulness นะว้าวฮันนีมูนดีมากเลยค่ะ คุณจะมีความสุขแล้วค่ะ Playfulness นะอะไรก็ตามที่มันเป็นธรรมชาติของคุณน่ะนะแสดงความเป็นตัวตนของเราไม่ต้องแอปไม่ต้องแบบมารยาอะไรได้เลยอ่ะคุณรู้สึกกับเขายังไงแสดงออกมาได้เลยค่ะคุณจะมีความสุขด้วยกันคงไปฮันนีมูนไปไหนสักแห่งด้วยกันละค่ะนะขอให้มีความสุขเหมือนที่ไพ่ขึ้นนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ